ปุ๊บนี่เห็นไหมครับรั่วอย่างนี้นะครับถ้ารั่วอย่างนี้นะครับมาร้านตลาดไทแก๊สเลยนะครับ นะครับรั่วอย่างนี้นะครับมาร้านตลาดไทแก๊สเลยนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับนี่ นะครับนะครับถ้ารั่วแบบนี้นะครับมาร้านตลาดไทแก๊สเลยครับเรายินดีซ่อมนะครับนี่ใหม่หม้อหุงข้าวนะครับ มาใหม่ครับมาใหม่ มาใหม่เดี๋ยวมาดูอาการ นี่ ปุ๊บนี่เห็นไหมครับรั่วอย่างนี้นะครับถ้ารั่วอย่างนี้นะครับมาร้านตลาดไทแก๊สเลยนะครับ นะครับรั่วอย่างนี้นะครับมาร้านตลาดไทแก๊สเลยนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับนี่ นะครับนะครับถ้ารั่วแบบนี้นะครับมาร้านตลาดไทแก๊สเลยครับเรายินดีซ่อมนะครับนี่ใหม่เอี่ยมเลยครับยังไม่ได้ใช้เลยลูกค้ายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวซ่อมเสร็จนะครับเดี๋ยวจะลองลองกันดูอีกทีนะครับ ครับซ่อมเสร็จแล้วนะครับตะกี้นี้ ที่ดูดูกันใช่ไหม ไฟลุกตรงนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บเรียบร้อยปุ๊บกด ไม่พึบมาเราลองอันนี้จุดนี่ไม่ติดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคุณลูกค้าที่มีอาการดูหม้อหุงข้าวใบนี้ที่มีอาการเช่นหนึ่งนะ spark ตัวนี้ ไม่มีไฟ สอง spark มาแล้วไฟตรงนี้ไม่ติด กดดูแล้วไฟหรี่หรือไฟออกสีส้ม หรือ ไฟมาลุกบริเวณนี้นะครับ ทุกอาการนะครับหุงข้าวปรากฏว่ายังไม่ทันสุกก็เด้งก่อนหรือ หม้อไฟไหม้ไหม้ข้าวไหม้ไปเลยนะครับทุกอาการโทรติดต่อร้านตลาดไทแก๊สนะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ